สวัสดีค่ะ พี่น้องมาจ้า มื้อนี้กะตำซั่วหนวดหมึกคือเก่าเนาะจ้าเนาะตำซั่วหนวดหมึกเห็นกันบ่น้อเนาะตำซั่วหนวดหมึกผักแก้มนะคะกะสิมีผักสลัดแล้วกะพริกใหญ่ค่ะ กับเบบี้แครอทนะคะขอถ่ายรูปแป๊บนึงค่ะมาเลยพี่น้อง หนวดหมึกค่ะ ไมค์ออกบ่ขอเช็คไมค์ก่อนนะคะ ออกดูมาจ้าพี่น้อง อืม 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 แบบว่า อร่อยค่ะแซ่บค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ เป็นแบบ เลิฟปลาหมึกมาก อืม อืม ใส่หน่อย อืม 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 หนวดหมึก อืม คือเอาตั้งง่ายๆเลยพี่น้อง อืม ข้าวเที่ยง <laughs> อยู่กับลูกชายหน่อยจ้ะ วันนี้อากาศร้อนมากจ้ะพี่น้อง 25 องศา ฮ้อนเด้ เพราะว่าแดดมันแฮงแหมพี่น้อง แดดแสบเลยเราออกไปข้างนอกอะ <coughs> ขอโทษค่ะ ตกใจ หัวร้อนแม่ เบบี้แคร์ มา ตอนนี้เวลาบ่ายโมงค่ะ ข้าวเที่ยงบ่ายโมง เผ็ดเด้อพี่น้อง อย่าว่าบ่เผ็ด <coughs> พริกเป็นอันพริกแดงจินดาจ้า มันเผ็ด สีคือบ่เป็นตาเผ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตใส่มือหยุมนะจ้า นี่แหละจั่งแซ่บเนาะ ใส่มือนี่แหละจั่งแซ่บพี่น้อง นั่นเหรอ ต้องขออภัยถ้าทำให้ใครหิวตามนะคะ อุ๊ย ทำไงผุด <coughs> ป๊าด เผ็ดอยู่ด้วยจ้า เผ็ดอยู่นะ เส้นมะละกอเนี่ย เส้นบักหุ่งนี่สับเอาจ้า สับเอา อ๋อ เครื่องบ่มเส้นนี่แท้ นี่แหละพี่น้อง อาหารเที่ยง อาหารเที่ยง ช่วงนี้เป็นจั่งใดน้อ พากันไปเที่ยวไสแน่จ้าพี่น้องช่วงนี้ <coughs> อากาศเป็นยังไง ฮัลโหล เล่นรอแม่นะครับ เล่นรอแม่แป๊บนึงนะครับลูก นั่งเล่นท่าแม่ นั่งอยู่เก้าอี้ ของเล่นก็โยนนั่นถิ่มข้างล่างเบิดแล้วพี่น้อง บ่มีของเล่น นั่งเบิ่งแม่ <laughs> อารมณ์ดีค่ะ <laughs> เผ็ดเด้อพี่น้อง อย่าว่าบ่เผ็ด เผ็ดอยู่นะ <coughs> รอบนี้ลืมใส่ปู ไม่มีขาปูเพราะลืมใส่ แต่ก็แซ่บเหมือนเดิม พริกไม่เผ็ดนะคะ เป็นพริกหวาน แต่มันจะหอมค่ะ หอมหอม หอมกลิ่นพริก หอมเปรี้ยว ได้หมดแล้วอะ เอาขับรถเหรอลูก บึ้นๆ เหรอ ลูกชายก็ 6 เดือนเต็มวันนี้นะคะ ขับรถรอแม่เหรอลูก <coughs> ขับรถเที่ยวรอเหรอครับ ในเขาจะเป็นอย่างนี้ ใน เม็ด เมล็ด มันเป็นแล้วค่ะแล้วเนี่ย มา ในแบบ อุ้ย อุ้ย ไอไปได้กับหัวลอยจากของ แล้วก็ขับรถต่อลูก ขับไปไหนครับ ขับไปเที่ยวรอแม่เหรอครับ โอ้ย เบิดอีหลี เบิดอีหลี ตำซั่วถาดนี้ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวไปเท่านี้นะคะพี่น้อง เบิดอีหลี ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปจ้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ